สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 3006 Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft กับ map ผจญภัยที่มีชื่อว่า Diversity นั่นเองนะครับ ซึ่ง map นี้เป็น map ที่รวมมินิเกมต่างๆ ให้เราผจญภัยและเอาชีวิตรอดกับมัน จะเป็นไง ไปดูกันเลยครับ ถ้าเราเกิดมานะครับ เราก็จะเจอป้าย Diversity เขียนแปะหลาอยู่เลย ผมลืมบอกไปว่า map นี้มีอายุมาถึง 7 ปีแล้วนะครับ น่าจะประมาณนี้ 7 ปี สร้างปี 2014 มั้ง ใช่ น่าจะ 2014 ตามในเว็บโหลดของมันเลย ซึ่ง map นี้เป็น map ที่เก่ามาก ผมต้องเล่นจบให้ได้ map เนี้ย อย่างแรกเปิดกล่องมามี map กับ Welcome มา map มีอะไร โอ้ Diversity is only play map Diversity เล่นได้เฉพาะเวอร์ชัน1.7.4 เท่านั้น โอเค งั้นเก็บไป แล้วสมุดมีอะไร เราต้อง complete ทุกด่านนะครับ เพื่อเราจะได้วูในการเล่น map นี้ให้จบ กฎข้อแรกก็คือ ห้ามทำลายบล็อกแล้ววางบล็อก คือห้ามซน ห้ามไปทุบบล็อกเล่น ห้ามไปวางบล็อกเล่นนะครับ ที่ไม่ใช่ที่ที่เขาให้วาง ห้ามเปลี่ยน game mode แล้วก็เปลี่ยนความยาก ห้ามใช้ command ต่างๆ single player ที่ผมเล่นก็คือต้องตั้งตามนี้ โอเค เดี๋ยวต้องปรับเป็นโหมดเป็น easy แล้วก็ brightness เป็น full resource pack default อยู่แล้ว ปิดเมฆ render distance โอเค เดี๋ยวขอตั้งค่า render distance เป็น 16 แล้วก็ปิดเมฆ โอเค แค่นี้แหละ โอเค แต่เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปดีกว่าครับ ในนี้จะมีอะไร map ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีประมาณเท่าไหร่อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีตั้ง 10 map 10 มินิเกมให้เราเลือกเล่น อันนี้คือ introduction อย่างนั้นหรือ insert the wool into the chest ใส่ขนแกะไว้ในกล่อง อ๋อ insert item โอเค เรายัดขนแกะสีขาวเข้าไป แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น กำลัง analyze ฮัลโหล อ๋อ โอเค โอเค แสดงว่าเรายัดขนแกะปุ๊บ ไอ้บล็อก gravel ก็จะร่วงลงไปกลายเป็นบล็อกขนแกะขึ้นมา อือฮะ โอเค ตอนนี้เรา อ๋อ มี10มินิเกม โอเค มันเขียนไว้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มมินิเกมแรกกันดีกว่า เราจะเอามินิเกมอะไรดี Puzzle ผมน่าจะเล่นนานเลยแหละ Puzzle Dropper Escape ฝั่งนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยฮะ Boss Battle Survival เก็บไว้เลย ปากัว เอานี่ดีกว่า Arena ลองดู แบบนี้ทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะ Introduction โอเค วิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับ ก็แค่เราฆ่า monster ตามที่มันบอก จำจำนวนที่มันขึ้นมา โอเค gear up โอเค ได้ดาบ อันนี้คือ Return to Hub ไม่เอา ไปครับ เริ่มด่านแรกกัน ตัวอะไร อ๋อ Silverfish กระจอกฮะ Silverfish เราต้องฆ่าทั้งหมด 20 ตัวนะครับ โอเค โอเค ง่ายอยู่ ขออย่าเจอพวกอะไรแปลกๆนั่นไอ้แต่ 1.7.4 ไม่มีอะไรแปลก ใช่ใช่ เราเล่นเวอร์ชันใหม่กว่านี้ตั้งนานละ โอเคครับ เหลืออีก 5 ตัวสุดท้าย เราต้องสู้มันให้รอด เมื่อกี้ไม่ได้อ่านเลยว่ามีกี่ด่าน โอเค โอเค บันได ต้องติดอย่างนี้ โอเค Regeneration เราขออ่านก่อนว่ามีกี่ด่าน ไม่ได้มีบอกนะครับว่ากี่ด่าน มีแต่บอกว่าห้ามใช้ TP ห้าม spawn point ห้ามใช้ command ต่างๆ ห้ามใช้สูตรต่างๆ อันนี้คือ reward โอ้ ได้เสื้อหนัง ด่านที่ 2 จะเป็นอะไร โอ้ slime ยังไม่ทันเข้าไปเลยก็เห็นละ 25 ตัวเลยเหรอ โอเค slime ยักษ์เรา slime ถ้าเป็น slime ตัวเล็กไม่เท่าไหร่ แต่ถ้า slime ตัวใหญ่ค่อยว่ากัน โอเคง่ายครับ ด่านแรกๆน่าจะง่ายนั่นแล้วน่าจะไปอยู่หลังๆที่ยากขึ้น โอ้เหลือ10ตัวสุดท้าย เหลือ10ตัวสุดท้ายง่ายง่ายง่าย เดี๋ยวผมลืมไปว่าผมโอเค นึกว่าเป็น normal โอเคเป็น easy ละ เรามาคนเดียวแล้วก็จะเล่นยากกว่าหน่อยนึงนะครับ โอเค เปิดแล้ว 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 เปิดกดดิ เรามาคนเดียวเราจะเล่นยากเพราะว่าไม่มีใครไปช่วยเราเลย เราก็ต้องช่วยตัวเองนะ แล้วโอเค reward ได้เป็นกางเกงหนัง ด่านที่ 3 ตัวอะไร โอ้ แมกมา โห โคตรเกลียดเลย ไอเวนนี้ตั้งแต่สวไอโห ดูเลือดดิ ตายแน่ เฮ้ย slime วาย มันเกิดไกล ปึ๊บ ไปเร็ว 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 เฮ้ย มาไงเนี่ย โอ้เยอะจัด เกิดทีละตัวไม่ได้เหรอวะ ทำไมต้องเกิดหลายๆตัวพร้อมกัน
Hi.
เฮ้ย นี่มาไง slime มาจากไหน ไอ้นี่มัน magma cube ไม่ใช่ slime โอเค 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 ไหวอยู่ ไหวอยู่ โอ้ย เริ่มยากขึ้นแล้วครับ ผมเกลียดแมกมาโว้ย เกลียดมาก มันทั้งตีแรง ทั้งกระโดดสูง และทนไฟด้วยนะ และตัวเล็กอะผมไม่ชอบตัวเล็กอะ มันตียากแล้วมันตีเราได้ด้วย ไม่เหมือนสลาม สลามน่ารักกว่าพวกแกเยอะ ไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมา เอา regeneration มาก่อน โอเค ต่อไปด่านที่ 4 ได้รองเท้ามา เฮ้ย มายังไงนี่ โอเคครับ ลุยด่านที่ 4 ต่อกันเลย ตัวอะไร zombie โอ้ easy ทำไมไม่เกิด โอเค เกิดละ zombie น่าจะง่ายที่สุด เพราะเราเจอมันทุกวัน ก็แค่ตีไปเรื่อยๆ โอ้โอ เริ่มตีแรงละ โอ้ย แกมาข้างหลังฉันอย่างนั้นเลย โอเค โอเค โอ้ เราอย่าไปตรงกลางดีกว่า
Hello.
เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 พี่หลงด่านไหมพี่ พี่หลงด่าน นี่ไม่ใช่ด่านพี่ พี่แม่งมาผิดด่าน นี่มันด่าน zombie ไม่ได้ด่านแมกมา เหลือ2ตัวครับ ตัวสุดท้าย สุดท้ายเพจผมจะรีบวิ่งไปเลย เปิด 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 วิ่งอ้อม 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 ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค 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 ฮ่า regen ปีนได้เปล่า ปีนไม่ได้ โอเค ผมวางขึ้นมาหนึ่งบล็อก เพราะว่ากลัวพวกไอ้นี่ปีนนั่นแหละ แต่ไม่คิดว่าสลามมันจะปีนขนาดนั้น อันนี้ได้ชุดเกราะโซ่ แล้วก็ใส่เลย regen อีกรอบหนึ่ง นานที่5แล้วครับ โอ้ มาเร็วมากความสมควร โอ้โอ เออ ยิงกันเองได้ไหม เฮ้ย มันยิงรัวชิคโอเค มันยิงกันเองแล้ว มันยิงกันเองแล้ว โอเค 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 ยังง่าย ยังง่ายอยู่ วิ่งหลบให้มันตีกันเอง ต้องวิ่งหลบให้ตีกันเอง เอ้ย โอ้ย วิ่งเข้าไปไม่ได้ วิ่งเข้าไปไม่ได้เลย ขออนุญาตฮิว ฮิว โอเค เออ มี checkpoint เราต้องไปทางไหน ไปทาง zombie โอเค ลบ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค นี่ด่าน skeleton เฮ้ย skele ดำดิน ยิงกันเองหน่อย ยิงกันเอง โอเค น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายสุดแล้ว ที่ให้มันยิงกันเองโอ้ยอะ ลบ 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 ลบก่อน ลบก่อน ยิงกันเองเสร็จก็มาตุ๋ย ออยออย ออย ออยออยอ้าจะตายจะตาย โอเค เหลือ5ตัวสุดท้ายครับเราต้องสู้ เราต้องสู้ เฮ้ย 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 โอ้ย โอเคโอเคเหลือตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแล้วเปิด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  เปิดเร็วๆเปิดเร็วๆเปิดเร็วๆเร็วๆเร็ว ไปแล้ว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  โอ้ โอเคโอเค อู้ ได้อะไรกางเกงโซ่โอ้โหเป็นเม่นเลย ฮะ เหมือนเม่นเลย นี่กะไม่ใช่สตีฟแล้วกลายเป็นเม่นแล้วเนี่ยโอ้รองเท้า รองเท้าจะพังอยู่แล้วด่านต่อไปด่านอะไร creeper ง่ายเลย เอ้ยไม่ทัน ด่านนี้น่าจะยากผมสมควรครับเพราะว่า มัน ระเบิด เราต้องหนึ่ง ตึ๊บตึ๊บ อย่าระเบิดอย่าระเบิด เอาสุดท้ายโอเค ต้องตี3ที2 3ลบ1 2ว้า โหเกิดโคตรไกลเลยเกิดด่าน zombie เลเจนด์ก่อนโอเค รองเท้าพังมาแล้ว2 3โอเค1หนี โหไม่ทัน รอ1ถอย1 2โอ้หายหมด ต้องกัดจังหวะดีมาก เกิดหน่อย1 2 3 1 2 3โอ้ยไม่ทัน ถอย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 อย่าพึ่ง1เอ้ยแหลก เมื่อกี้เซิร์ฟค้าง โอ้โหเกิดเต็มเลยเกิดเต็มเลย ถอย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  โอ้หายหมดเกลี้ยง เฮ้ยโอเค เหลือ8ตัวสุดท้าย เฮ้ยมันมาถึงด่านนี้แล้วเหรอเนี่ย ข้ามมันเกิด โอ้ยหลบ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  เลเจน creeper 1 2ทีเดียวโอ้ไม่ทัน โอเคครับเดี๋ยวผมจะตีแล้วถอย ตี ตี เอ้า โอ้มันเล่นยากจังวะ โอเค ถอย 1 2ถอย วะ เอาตัวนี้ ลบ คนทำแบบเขาคิดอะไรอยู่เนี่ย ตัวหลัง ลบ 1 2โอ้โหแม่งเฝ้าหน้าประตู ลบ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 โอ้ย ลบเร็ว เลเจน 1ลบ 1ลบ โอ้ยไม่ทัน1 2ลบ1 2โอเค1 1ลบ ตึ๊บตึ๊บโอ้ยไม่ทัน1ตีตัวละโดนทีตัว1 2ลบ1 2โอเคถึงแล้ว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  ระเบิด ตัวสองตัวสุดท้าย ทีสุดท้ายตัวหน้า ตัวสุดท้าย ตัวไหนไม่รู้ เมื่อกี้ตีก่อนหน้านั้นไปทีนึงโอ้โห ระเบิดทิ้งเลย โอเค1 2ตีสุดท้ายลบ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  ลบ โอ้ย ตัวสุดท้ายแล้ว ผมสบประมาทแมปนี้จริงๆ แมปนี้แม่งยากกว่าที่คิด โอเคได้แล้ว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 ไปแล้ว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 ไปเร็ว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  โอเคโอเคโอเค โอ้ legend มีละมา point ไหมไม่รู้ โอเคในกางเกงโอ้โห ชุดเกราะ ชุดเกราะจะพังแล้ว ตอนนี้จะเป็นตัวอะไร witch หนักกว่าเดิมอีก ฮึบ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 โอ้ยติดพิษ ติดพิษ ปายาใส่กันเองได้ปะวะโอเคปายาใส่กันเองได้ มันโดนพิษกันเอง ลบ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  ลบแล้วลบแล้วลบแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นี่ฟัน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  จะไปเกิดไหนก็ไม่รู้เออ เกิดด่านเดิมเลย อ้อย โอเคว่าจะเดินมาถึง หวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดี ขอหน่อยโอเคเหลือ10โอ้มันปาใส่กันเอง แล้วมันปายานี่ใส่กันเองเนี่ยนะ ขอตุ้ยหน่อยขอตุ้ยหน่อย โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย เดี๋ยวโอ้มันแข่งกัน แม่งปายาอะไรนะนึกชื่อไม่ออกละลืม โอเค ไอ้นี่น่าจะเจ็บ ไอ้นี่น่าจะเจ็บโอเค เราตีผู้ที่อ่อนแอกว่า เราไม่ตีหรอกครับตัวที่แข็งแกร่งเรากระจอก ปาใส่กันเองเลยปาใส่กันเองเลยแค่นั้นแหละแค่นั้นแค่นั้นแค่นั้นหลบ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  แกไม่เกี่ยวแกไม่เกี่ยวตัวเกินไหมไม่เกี่ยว โอเค ปาอะไรพวกนี้แหละ ไอ้พวกตัวกระจอกเนี่ย โอเคครับเหลือ6ตัวแล้วครับ เราต้องชนะ เราต้องชนะ โอ้ยโอ้ยติดพิษติดพิษติดพิษ เฮ้ยไม่เกี่ยวกับเรา ว้า เคมาถึงแล้วลุย ตัวที่อ่อนแอกว่า ไปมาอีกแล้วมาหลังมาหลังมาหลังอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง โอเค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 เรายังไหวเรายังไหว เรายังไหวเรายังไหว โอ้ยโอ้ยไม่น่าเข้าไปกลางสมรภูมิเลย นี่เรามาตีอย่างนี้ดีกว่า โอเคโอเคแล้ว2ตัวสุดท้ายครับเหลือ2ตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายแล้วเหลือตัวสุดท้ายแล้วง่ายเริ่มง่ายแล้ว โอเคครับขอบคุณมากครับคุณวิทย์ที่ตีกันเพื่อให้ผมชนะ คือแม่มดมาตีกันเองแล้วผมก็ไปตุยอย่างเดียวเลย โอเคไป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  โอเคผ่านไปด่านที่เท่าไหร่แล้วด่านที่8แล้วโอเคมี checkpoint reward อ้าวได้เกาะเหล็ก ขอบคุณมาก อันนี้คือ return to beginning ไม่เอา ด่านของตัวอะไร โอ้ spider สบาย ด่านนี้ง่ายๆฮะด่านนี้ง่ายๆง่ายแหละ แต่ถ้าไม่เยอะขนาดนี้นะ อ่ะลบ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  ไม่มีดาบอื่นให้เปลี่ยนเลยหรือไงวะ ดาบเหล็กมันตีแค่ damage นิดเดียวเอง ลบแล้ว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  ไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิด มันอยู่มันเยอะ ต่อไปอย่าขอเป็นไม่เอา cave spider นะหนักกว่านี้อีกนะ ไม่เอาแมงมุมพิษนะ อ้อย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  เออ โอเคเกิดด่านมัน เฮ้ยแมงมุมดำดิน ก็ตีมันไงโอเคไป เดี๋ยวแมงมุมดำดินน่ะคืออะไรอ่ะ โอเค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  โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วไปไปไป ลบลบ ต้องหลบครับ ต้องหลบ วิ่งอ้อม วิ่งอ้อม แมงมุมปีนไม่ได้ แมงมุมมันตัวใหญ่ เฮ้ย เอาแปะไงต่อ โอเค โอเค แปะบันไดเพี้ยนๆหน่อย โอเคครับ งั้นคลิปนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ แต่ Diversity ในมินิเกม Arena นี้เรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ สามารถติดตามได้ใน episode ถัดไปได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ